ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เรามานั่งคุยแบบนี้นะคะ ก็จะมาแต่งตัว Mix and Match ให้ดูกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ปี 2021 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้แฟนๆ subscriber ของฟ้านะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ปีนี้ปัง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 ปุริเย่ไปเลยนะคะ ก็จะเป็นลุคที่แบบว่าเฮ้ยใส่ต้นปีแล้วปังอะไรแบบนี้เนอะฟ้าคิดว่าช่วงต้นปีอะไรแบบนี้ค่ะ เราจะต้องใส่สีแบบสีทอง สีแดง สีขาว clean clean อะไรแบบนี้เนอะมันจะได้แบบว่าเฮ้ยรับโชคนะคะ ฟ้าเชื่อว่าสีแดงสีขาวสีทองเนี่ยมันเป็นแบบเป็นสีแห่งการรับโชคอะทุกคน ฟ้าก็เลยจะมา mix and match 5 ลุคนะคะ โดยที่วันนี้นะคะ ฟ้าได้กระเป๋ามา1ใบเนอะแล้วก็จะให้ 5 ลุคเนี้ย match กับกระเป๋าใบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะ เป็นของแบรนด์ JW Pei นะคะ จะบอกว่าฟ้าเลือกมา1ใบเป็นใบที่แบบว่า mix and match กับลุคไหนก็คือเข้าไปหมดเลยนะคะ แล้วก็สวยมากชอบมากจริงนี่ ข้างในเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นถุงผ้าดูแบบดูแพงมาก high-end มากนะอ่ะใบนี้นะคะ เขาจะมาด้วยกันทั้งหมด3สายดูนะ เห็นปะมันจะแบบปั๊มลาย crocodile นะคะจระเข้น่าจะใช่เนอะแล้วก็มีชื่อแบรนด์อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสีทองทองเนอะอะไหล่ก็เป็นสีทองแล้วก็ปั๊มแบรนด์หมดเลยนะคะอารมณ์อะไหล่แล้วก็มีสายนะ เป็นสายโซ่ คือฟ้าชอบกระเป๋าอะไรแบบเนี้ยมากเลยทุกคน และข้างในนะคะ เขาก็จะมีสายให้อีก2สายนะคะ รวมเป็น3สายนั่นเองอ่ะสายแรกนะคะ เป็นสายหนัง ซึ่งสายนี้นะคะจะแบบเท่ากับสายนี้ก็คือเหมือนใช้เป็นหนังเอาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกสายนึงเป็นสายยาว ซึ่งก็คือสายยาวเขาดีมากทุกคน แล้วก็มีความหนาดูมีความแฟร์อ่ะเราอาจจะใส่2สายลงไปในนี้เลยก็ได้นะคะ นี่เห็นปะมันก็จะมี detail ตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบใช้ได้แบบหลายอย่างมากทุกคน ชอบมากนะคะ ฟ้าซื้อกระเป๋าใบนี้มาแบบ1,000 กว่าบาท เพราะว่าเขามีส่วนลดนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะลด 10% นะ ช่วงปลายปีสิ้นปีอะไรเงี้ย คือลดเกือบทุกแบบเลยที่ฟ้าเข้าไปเลือกมานะคะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากได้ลดแบบจุกๆนะคะ ลด 15% เนี่ย ใส่โค้ดนะคะ under 15 ได้นะ เป็นโค้ดของฟ้าเอง แล้วก็พอใส่ปุ๊บ มันก็จะลดไปอีก 15% เลยนะคะ กระเป๋าใบนี้ คือกระเป๋าที่เป็นสีครีมขาวอะไรแบบเนี้ย มันเข้ากับทุกลุคจริงๆ ชอบมากค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะที่ลุคแรกกันเลยนะ ลุคแรกของฟ้านะคะก็จะเลือกเป็นเดรสผ้าทวิตแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวออกครีมครีมแล้วก็มีดิ้นเป็นแบบดิ้นทองนิดๆนะคะ ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยมันจะเห็นความแบบทองทองที่เนื้อผ้านิดนึงนะคะ แล้วก็กระดุมมุกล้อมทอง คือจะบอกว่าเดรสตัวนี้เป็นอะไรที่แบบสวยมากทุกคนตัวนี้สามารถใส่ไปทำงานก็ได้ออกงานก็ได้ทานข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นกระเป๋าใบนี้นะคะฟ้าจะเลือกเข้ากับกระเป๋าสายโซ่แบบนี้นะคะ มันจะมีความแบบdetail น่ารักกรุบกรุบนะคะ ลุคที่2นะคะก็จะเป็นลุคเซ็ตสูทสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แต่เป็นสูทที่แบบว่า oversize นะคะ แล้วก็เป็นขาที่เป็นแบบกระบอกเล็กแอบเดฟๆนิดนึงนะคะ ใส่คู่กับรองเท้าส้นสูงสีครีมนะคะ แล้วก็ใช้กระเป๋ากับสาย crossbody นะคะ แล้วก็ยังมีสายโซ่รวมเป็น2สาย เพิ่มให้มีความเก๋มากยิ่งขึ้นนะคะ คือตัวนี้สามารถใส่ไปทำงานก็ได้ ไปเดทก็ได้ ให้ลุคแบบทะมัดทะแมง แต่ว่ายังดูมี detail ดูดีสุภาพนะคะ ดูเป็น boss มากๆเลยฟ้าชอบมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นชุดเดรสซาตินแบบนี้เลยนะคะ ผ้าซาตินพลิ้วสวยมีความเงาดูแพงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมี detail ที่แบบเป็นผ้าที่มีความมีลงมีลายนะคะ มีลายจุดแล้วก็ detail ผูกตรงนี้นะคะทำให้แบบหน้าอกหน้าใจดูแบบมีนิดนึงมีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็แบบเล่นแสงได้ดีมากๆเลยค่ะชุดนี้ ทุกคนจะต้องมีเดรสผ้าซาตินติดตู้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดรสผ้าซาตินหรือว่าเสื้อซาตินกางเกงซาตินอะไรเงี้ยใส่แล้วมันจะดูแพงมากๆนะ ชุดนี้ฟ้าก็ชอบมากแล้วเขาก็เย็บแบบค่อนข้างเข้ารูปเลยนะคะ แล้วก็มีผ่าตรงนี้นิดนึงด้วยเห็นไหม มีความแบบทำให้ดูหุ่นดีมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ นี่นะคะฟ้าใส่กับรองเท้าที่เป็นรองเท้าส้นแหลมสีครีมแบบนี้นะคะ คือทุกอย่างดู match กันไปหมดเลยนะ แล้วก็มีความผ่าเห็นปะที่บอกว่ามีความผ่าก็คือสวยมาก คือชุดนี้ดูดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ลุคนี้นะคะฟ้าก็จะใส่สายเดี่ยวคู่กับกางเกงขาสั้นรองเท้าส้นสูงนะคะ ก็จะมีความแบบเซ็กซี่แต่ว่าก็ยังดูดีอยู่นะคะ คือรองเท้าส้นสูงเนี่ยสามารถทำให้กางเกงขาสั้นดูดีได้นะเอาจริงๆ แล้วก็อาจจะคลุมด้วย blazer สีขาวนะคะ ให้ดูเป็นเซ็ตสีขาวแต่ตัดด้วยสีทองกับเสื้อเนอะส่วนกระเป๋านะคะ ฟ้าก็จะใช้เป็นสายสั้นนะคะ นี่แต่ว่าเป็นหนังก็จะดูแบบ ดูภูมิฐานขึ้นมาอีกนิดนึง ดูไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะ ชุดนี้ ลุคสุดท้ายนี้นะคะ ก็เอาใจสายชิลนะคะ เป็นเสื้อยืดแต่ว่ามี detail แบบตั้งๆแบบเนี้ย คือตอนนี้มันกำลังมานะคะ แล้วก็กางเกงขายาวที่เป็นกางเกงยีนแบบนี้เลยนะคะสะพายด้วยกระเป๋าน่ารักมากทุกคนเป็นสายยาวนะ แล้วฟ้าก็ใช้สายยาวอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ตกแต่งด้วยสายสั้นหรือว่าถ้าใครจะเอาสายสั้นเนี่ยมาแบบห้อยตรงนี้อะไรเงี้ย ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ ชุดนี้นะคะ ฟ้าตั้งใจให้มันแบบว่าสีขาวทั้งลุคเลยอะไรแบบนี้นะคะ ใส่แบบทำบุญก็ได้ ไปเที่ยวไปเดทไปอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมดเลย คือสีขาวเป็นอะไรที่แบบสามารถใส่ที่ไหนก็ได้อะทุกคน แล้วฟ้าก็เลือกใส่รองเท้าเป็นรองเท้าแตะนะคะ แต่ว่าคือมันเป็นเหมือนแบบ slipper นิดนึงอะไรแบบนี้ดูเป็นแบบว่า มีความทางการขึ้นมาอีกนิดนึงจากรองเท้าแตะคีบอะอันเนี้ยคือสวยเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ลุคเรียกดวงเรียกโชคเรียกลาภของปี 2021 กันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพยายามcreate look เยอะๆบ้างยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าปีที่แล้วจริงๆเราทำไปแบบว่าคลิปเดียวเองมั้ง <laughs> ก็ปีนี้นะคะฟ้าก็จะแบบว่าทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแต่งตัวสไตล์เดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ สามารถดูได้เลยนะ ส่วนวันนี้นะลุคทุกลุคนะคะ ฟ้าจะเขียนไว้หมดเลยว่าเดรสตัวนี้ เสื้อตัวนี้กางเกงตัวนี้รองเท้ากระเป๋านะคะ ซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนกระเป๋าตัวนี้นะคะ JW เปยตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะ แล้วก็ลดเยอะมากๆ อย่าลืมใส่โค้ด under 15 นะคะ ลดถึง 15% เลย แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะใส่ลิงก์ในการสั่งซื้อตัวกระเป๋าตัวนี้ไว้ให้นะคะ จะบอกว่ามันแบบเป็นทรงหนังดี แล้วก็ เฮ้ยมันดูแพงมากจริงๆ แพงเกินราคามากจริงๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ฟ้าต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย